สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ วันนี้กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับรายการพระบ้านทั่วไทยนะครับ อี พี ที่สามสิบสามนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หก เก้า ศูนย์ สอง หก แปด สอง เก้า นะครับ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง สี่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม นะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ วันนี้ก็ไปเหมาพระที่บ้านคุณตาอยู่ที่อำเภอวชิระมานะครับ ก็ได้ของดีมาให้พี่พี เอฟ ซี อีกเช่นเคยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มองค์แรกกันเลยนะครับ นี่ครับ องค์แรกเนี่ยเป็นเหรียญจอบหลวงพ่อเพชรวัดท่าหลวงนะครับ ปีสามเก้านะครับพี่นะ ปีสามเก้านะครับ อ่านี่ครับ เดิมๆพระสวยเดิมๆแบบนอนกล่องมาเลยนะ ตั้งแต่ปีสามเก้านะครับ เป็นรุ่นกาญจนาภิเษกด้วยนะครับพี่นะ รุ่นกาญจนาภิเษกด้วยนะครับ เก่าๆเลยนะพี่ดูครับ นี่เหรียญหลวงพ่อเพชรนะพี่นะนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวปรับกล้องแป๊บนึงนะเนี่ยครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อเพชรนะพี่ ปีสองพันห้าร้อยสามสิบเก้านะครับ ปีสามเก้านะครับ เป็นรุ่นกาญจนาภิเษกนะครับ ใช้เนื้อมวลสารรุ่นแรกนะครับ เหรียญนี้นะครับ ผมแบ่งปันเอาห้าร้อยบาทนะครับ เอาห้าร้อยบาทพอนะครับ องค์นี้นะครับ มีแบบรูปหล่อมาด้วยนะครับ เนี่ย นี่ครับ เดิมๆเลยครับ เนี่ยเห็นไหมครับ เดิมๆครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเพชรปีสามเก้าเหมือนกันนะครับ อ่า รูปบ้านๆนะพี่ มันก็มีหักมีอะไรบ้างนะครับ อ่ะ นี่ครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเพชรนะพี่นะ สวยนะครับ นี่ เป็นกระไหล่ทองนะครับ หลวงพ่อเพชรวัดท่าหลวงนะครับพี่พี่ ปีสามเก้านะครับ นี่ครับ พระอารามหลวงวัดท่าหลวงพิจิตรนะครับพี่ นี่ครับ เอาห้าร้อยบาทนะครับ เอาห้าร้อยบาทนะครับ หลวงพ่อเพชรนะครับ แล้วก็ได้พระปูดหนังมาด้วยครับพี่นะ พระปูดหนังองค์นี้นะครับ ถูกใจองค์ไหนนะครับ รีบโทรเข้ามาเลยนะครับ นะครับ ก่อนที่จะพลาดนะครับ รีบโทรเข้ามาเลยนะครับเนี่ยนี้เป็นพระปูดหนังอยุธยานะครับพี่นะครับ เนื้อสวยมากเลยครับพี่นะ ดูครับ โอ้โหดูครับพี่ๆสวยนะครับ ปุหนังอยุธยานะครับไขขึ้นเลยครับ นี่ไขประหลอดขึ้นเลยครับขาวๆเห็นไหมครับประหลอดขึ้นเลยครับ โอ้โหสวยมากเลยครับตรงนี้ครับ นี่ครับพระปุหนังอยุธยานะครับ นี่ครับโอ้โหสวยๆเลยครับ นี่ครับไข่ขึ้นเลยนะครับพี่ดูดิ เห็นไหมครับ นี่ ปูหนังอยุธยาเปิดไว้ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันสองร้อย นะครับ ถูกใจปิดได้เลยนะครับพี่นะไวๆเลยใครไวใครได้ด้วยนะครับ ต่อมาครับได้หลวงปู่ภูมาด้วยครับ เป็นปิดตาหลวงปู่ภูนะครับพี่นี่ครับ เป็นปิดตาหลวงปู่ภูนะครับ นี่ครับเก่าๆนะครับ เอาห้าร้อยบาทครับเอาปิดตาหลวงปู่ภูเอาห้าร้อยบาทครับพี่ ต่อมาครับ ต่อมาเป็นเหรียญ อ่าเป็นแหวนนะครับเป็นแหวนหลวงพ่อขวัญนะครับ หลวงพ่อขวัญวัดบ้านไร่นะครับเป็นแหวน ตะกร้อนะครับ เนื้อทองเหลืองนะครับ นี่ครับ แหวนแคล้วคลาดปลอดภัยเลยนะครับแหวนตะกร้อหลวงพ่อขวัญนะครับ ยุคต้นนะครับท้องตันนะครับพี่นะเห็นไหมนี่ท้องตันนะครับ แหวนหลวงพ่อขวัญห้าร้อยบาทนะครับเอาห้าร้อยบาทครับบ้านๆเลย นะครับต่อมาครับองค์นี้ครับพี่นะครับ นี่ครับ องค์นี้เป็น สมเด็จปิลันนะครับ นี่ปิลันนะครับ เป็นซุ้มครอบแก้วพิมพ์ใหญ่นะครับพี่ๆ นะครับซุ้มครอบแก้วพิมพ์ใหญ่สมเด็จปิลันนะครับ นี่ครับเอาห้าร้อยบาทนะครับพี่องค์นี้เอาห้าร้อยบาท เนี่ยซุ้มครอบแก้วเป็นพับปิลันนะครับพี่พิมพ์ใหญ่นะครับห้าร้อยบาทนะครับ ต่อมาครับพี่องค์นี้ครับเป็น เป็นเหรียญพ่อท่านยอ ยุ้งนะพี่นะพ่อท่านยุงยุ้งอะไรประมาณนี้นะครับ นี่ครับ พ่อท่านยุ้งนะครับ ยุงหรือยุ่งอะไรเนี่ยครับพี่ รุ่นหนึ่งนะครับสร้างอุโบสถนะครับ วัดสุวรรณารามนะครับ จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับปีสองพันห้าร้อย สามสิบเจ็ดนะครับพี่นะครับ นี่ครับเอาห้าร้อยบาทครับพี่เหรียญนี้เอาห้าร้อยบาทนะครับ ต่อมาครับเป็นเหรียญ สมเด็จแม่ทวดนะครับ วัด วัดตะเคียน บางแก้วพัทลุงนะครับ นี่พระ สมเด็จแม่ทวดพัทลุงนะครับ นี่ครับ เก่าๆบ้านๆเลยครับเอา แปดร้อยบาทครับเหรียญนี้แปดร้อยบาทนะครับสมเด็จแม่ทวด ต่อมาครับเหรียญครูบาศรีวิชัยนะครับ ปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ดนะครับ อ่าเป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับ แต่ว่าไม่ได้ออกปีสองพันสี่ร้อยแปดสิบสองนะครับ ออกปีสองสี่เก้าเจ็ดนะครับ บล็อก หูติ่งนะครับเขาเรียกบล็อกหูติ่งนะครับพี่เห็นไหมครับ ที่หูจะมีติ่งสองข้างเลยเห็นไหมครับ อ่านะครับทันครูบาศรีวิชัยนะครับ ครับเป็นบล็อกหูติ่งนะครับพี่นะปีสองสี่เก้าเจ็ดนะครับ นะครับสองสี่เก้าเจ็ดนะครับเหรียญนี้เปิดไว้ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทครับพี่ปีสองสี่เก้าเจ็ดบล็อกคอติ่งนะครับ ต่อมาเป็นเหรียญลูกระเบิดนะครับพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ อ่านี่ครับเขาเรียกว่าเหรียญ ลูกระเบิดนะครับพระเจ้าตากนะครับ นี่ครับ สวยๆเลยนะครับ นี่ครับเหรียญลูกระเบิดพระเจ้าตากนะครับ เหรียญนี้เอาแปดร้อยบาทนะครับแปดร้อยบาท ต่อมาเป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นนะครับ ปีสองพันห้าร้อยเจ็ดนะครับ นี่ครับ ปีศูนย์เจ็ดนะครับ เดี๋ยวนี้เอาแปดร้อยบาทนะครับแปดร้อยบาท ต่อมานะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อเงินนะครับ ปีสองพันห้าร้อยนะครับ เหรียญหลวงพ่อเงินปีสองพันห้าร้อยนะครับเหรียญนี้ <coughs> ตัดห่วงออกไปนะครับพี่นี่ครับ เจ้าของน่าจะ ตัดห่วงออกนะครับพี่นะ นี่ครับลมดำเดิมๆเลยครับเหรียญหลวงพ่อเงินนะครับ เดี๋ยวนี้เอาห้าร้อยบาทนะครับห้าร้อยบาท ต่อมาครับเป็นเหรียญรุ่นสี่ พระสำเร็จนะครับ วัดล่องผา จังหวัดแพร่นะครับ ปีสามศูนย์นะครับ วันนี้เหรียญเก่าๆบ้านๆเยอะเลยนะครับพี่ นะครับเอาห้าร้อยบาทครับพี่ห้าร้อยบาท ต่อมาครับอันนี้เป็น ผงสุพรรณเนื้อสมเด็จโตนะครับ นี่ครับ นี่ครับผงสุพรรณเนื้อสมเด็จโตนะครับเป็นสายสมเด็จโตนะครับพี่ๆเจ้าของเดิมเขา ปิดทองมาแบบนี้ครับ เป็นเนื้อสมเด็จโตนะครับพี่ เดี๋ยวนะครับกล้องไม่ค่อยโฟกัสเลยพี่เดี๋ยวนี้นะ นี่ครับเป็นเนื้อสมเด็จโตนะครับ สวยๆเลยครับ นี่ครับเนื้อสมเด็จโตนะพี่นะ นี่ครับดูครับโอ้โห องค์นี้เอาหนึ่งพันบาทนะครับเนื้อสมเด็จโตนะครับ องค์ต่อมานะครับเป็นเหรียญจอบหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับเป็นจอบใหญ่นะครับ ดูครับผิวนี่ขึ้นเป็นเกล็ดกระดี่เลยนะครับ นี่ครับด้านหลังมีรอยยุบนะครับรอยกดหุ่นเทียนนะครับเห็นไหมครับ โอ้โหเนื้อนี่ สวยจัดเลยนะครับองค์นี้ครับ เนื้อสวยมากเนื้อเขียวอมเหลืองเลยครับ นะครับเหรียญนี้นะครับเอาแปดร้อยบาทนะครับแปดร้อยบาท ต่อมาเป็นสมเด็จกุวัดกัลยาณมิตรนะครับพิมพ์ใหญ่นะครับ สมเด็จวัดกัลยาณมิตรพิมพ์ใหญ่นะครับ อ่านี่ครับ ลงรักปิดทองนะครับ รักทองเก่าเดิมๆนะครับ นี่ครับ สมเด็จวัดกัลยานะครับ หนึ่งพันบาทนะครับหนึ่งพันบาท นะครับต่อมานะครับองค์นี้ครับเป็น พระชินราชนะครับใบเสมาพิมพ์ฐานสูงนะครับ นี่ครับ ชินราชใบเสมาพิมพ์ฐานสูงนะครับ ตรงนี้เอาแปดร้อยบาทนะครับแปดร้อยบาท ถูกใจรายการไหนโทรได้เลยนะครับพี่นะครับเบอร์โทรนี้นะครับ ศูนย์ เก้า หก เก้า ศูนย์ สอง หก แปด สอง เก้า นะครับ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง สี่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม นะครับ ต่อมาชมปู่ทวดนะครับเป็นปู่ทวด รุ่นแรกนะครับบล็อกไหลจุดนะครับเห็นไหม นะครับบล็อกไหลจุดนะครับเนื้อว่านปีสองสี่เก้าเจ็ดนะครับ นะครับมวลสารครับเป็นแร่เหล็กไหลนะครับ นี่ครับโอ้โหสวยๆเลยครับบล็อกไหลจุดนะครับ เอา หนึ่งพัน บาทนะครับ หนึ่งพัน บาท ต่อมาวัดพับนะครับเนื้อเก่าถึงยุคนะครับ วัดพับนะครับพิมพ์เล็กนะครับ ดูครับ เนื้อสมเด็จโตเลยครับเนื้ออยู่ในยุคนั้นเลยครับพี่นะ พระเนี่ยสร้างอยู่ในยุคของสมเด็จโตนะครับโดยสังฆราชสุขไก่เถื่อนนะครับ นี่ครับเอาแปดร้อยบาทครับแปดร้อยบาท ต่อมาเป็นเหรียญ ฉลองมณศักดิ์นะครับหลวงปู่ทิมนะครับ สวยมากเลยนะพี่เหรียญนี้สวยมากเลยครับนี่ก็ไหลแบบ ก็ไหลสวยแชมป์เลยครับพี่นะครับ นี่ครับ ก็ไหลสวยแชมป์เลยครับพี่นี่ครับ ฉลองสมณศักดิ์นะครับ สวยแชมป์เลยครับพี่นะครับ เอาแปดร้อยบาทครับพี่แปดร้อยบาท ต่อมาปู่สุขนะครับปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าโอ้โหดูง่ายจัดตรงนี้ครับ นี่ครับดูง่ายเลยครับพี่องค์นี้ครับหลวงปู่สุขนะครับ นี่ด้านหลังมีรอยจานด้วยนะครับมีตะกรุดด้วยนะครับ โหดูง่ายมากครับองค์นี้ครับ นี่ครับใครไวใครได้นะครับพี่องค์นี้ครับเอาหนึ่งพันบาทนะครับหนึ่งพันนะ บ้านๆเลยนะครับพี่นะพระทุกองค์เนี่ยเป็นพระบ้านๆเลยครับพี่ นะครับต่อมาครับนี่ปู่สุขนะครับพิมพ์หนุมานแบกแท่นนะครับโอ้โหดูครับ ดูครับสวยๆเลยครับพี่นะครับใครไวใครได้นะครับพี่นะครับนี่ มีรอยจานพุทธซ้อนหนึ่งตัวครับ นี่ครับเอาหนึ่งพันบาทนะครับปู่สุขนะครับ ต่อมาครับสมเด็จอันนี้น่าจะเป็นอยู่ในยุคของหลวงปู่นาคหรือเปล่านะครับ นี่ครับมีตาคุดมีอะไรก็ไม่รู้นะครับด้านหลังเนี่ยตาเนี้ยครับ นี่ครับ อยู่ในกรอบนะองค์ใหญ่นะครับ นี่ครับดูเนื้อดิพี่นะครับเป็นเนื้อมวลสารวัดระฆังล้วนๆเลยนะครับพี่นะครับ แต่ว่าน่าจะสร้างอยู่ในยุคของหลวงปู่นาคนะครับพี่องค์นี้นะครับ เนื้อสวยมากครับพี่องค์นี้ครับองค์นี้เอา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ต่อมานะครับอันนี้เป็นเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ ปีสองสี่หกหกนะครับพี่นะห่วงเชื่อมนะครับ นี่ครับ นี่ครับ เหรียญปู่สุขเก่าๆเลยครับพี่นะครับเหรียญนี้เอา แปดร้อยบาทนะครับแปดร้อยบาท ต่อมาครับเป็นสมเด็จปกโพนะครับ นี่เก่าๆพระบ้านนะครับ นี่ครับดูครับโอ้โหดูเนื้อครับ สมเด็จปกโพเก่าๆบ้านๆเลยครับพี่ๆนะครับ นี่ครับ นี่ครับสมเด็จปกโพนะครับ นี่ครับ สมเด็จปกโพเอา หนึ่งพันบาทนะครับเอาหนึ่งพันบาท ต่อมาองค์นี้เป็นสมเด็จวัดระฆังนะครับ พิมพ์ เจ ดี นะครับพี่ อันนี้เป็นพิมพ์ เจ ดี นะครับ เนื้อสวยมากเลยครับ เนี่ยครับ เนื้อสวยมากเลยนะครับ ด้านหลังนี่มีรอยแยะเลยนะครับ นี่เอาแปดร้อยบาทนะครับแปดร้อยนะครับ ต่อมานี้พิมพ์พิมพ์ใหญ่นะครับพิมพ์ใหญ่ สวยๆเลยครับพี่ๆดูครับโอ้โหดูครับมวลสารแน่นเลยครับพี่ นี่ครับมวลสารแน่นเลยนะครับ นี่ครับ มวลสารแน่นๆเลยนะครับ นี่ครับมีคราบแป้งเลยนะครับองค์นี้เอาแปดร้อยบาทนะครับแปดร้อยบาท ต่อมาสมเด็จองค์นี้ครับ เขียนว่า หลวงปู่นาควัดระฆังนะครับพี่นะนี่ครับ บ้านๆเลยนะครับพี่นะ บางทีก็หาได้บางทีก็หาไม่ได้นะครับบางทีก็ เข้าบ้านดีก็ได้ภาพดีมาเยอะนะครับบางทีก็ ไม่ได้เลยนะครับไม่ถูกใจผมก็ได้น้อยส่วน คือเนี่ยประมาณ สองสาม วันที่ผ่านมาเนี่ยครับคือ หาเข้าบ้านไม่ได้เลยครับพี่นะผมก็ เลยเอาของเก่ามาไล่ลงใหม่นะครับ คือหาเข้าบ้านไม่ได้เลยครับ ฝนมันตกด้วยไงพี่นะประเด็นคือฝนมันตกด้วยแล้วก็ มันยังไงมันพระมันไม่ถูกใจอ่ะพี่นะครับ พระมันสวยไม่ถูกใจนะครับ อันนี้เป็นหลวงปู่นาคนะ เอาแปดร้อยบาทนะแปดร้อยบาทนะครับ ก็เลยได้มาน้อยนะครับ สองสามวันที่ผ่านมานะครับ อันนี้เป็น นี้เป็นอ่าหลวงพ่อแฉ่งหรือเปล่าพี่ นะครับน่าจะเป็นของหลวงพ่อแฉ่ง วัดบางพังนะครับน่าจะใช่นะพี่ เนี่ยหลวงพ่อแฉ่งหรือเปล่าครับเนี่ย เก่าๆบ้านๆเลยครับพี่ดูครับดิ นี่ครับน่าจะใช่หลวงพ่อแฉ่งนะครับเอาแปดร้อยบาทนะครับ นี่ครับอันนี้นะครับหลวงพ่อเงินนะครับโอ้โหพี่ดูดิ อันนี้ทันหลวงพ่อเงินเลยนะครับ นี่ครับยังไงก็ทันครับพี่องค์นี้ครับ เดี๋ยวให้ดูผิว เห็นไหมนี่เป็นตะแกรงมุ้งเลยครับเห็นไหม เห็นไหมครับนี่เป็นตะแกรงมุ้งเลยครับเนื้อแล้วก็มีพวก เนื้อเม็ดแร่เห็นไหมครับ นี่เห็นไหมครับ มีสาเห็นไหมครับ มีเม็ดแร่เม็ดกรวดนะครับมีสาเห็นไหมครับ นี่ครับ เห็นไหมครับเนื้อเนี่ยใช่ไหมเนื้อเนี่ยจะเขียวอมเหลือง นะครับแล้วก็มีสาแดงๆนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยเป็นพวกเม็ดมวลสารเนี่ย เห็นไหมครับ เนี่ยทันหลวงพ่อเงินนะครับเนื้อเนี่ยถึงยุคเลยนะครับ ทันแน่นอนครับองค์นี้ครับถือว่าได้ของดีไปเลยนะสำหรับใครที่ กล้าเช่าองค์นี้นะครับก็จะของดีนะครับบอกบอกไว้เลยนะครับพี่ๆองค์นี้น้องเปิดอยู่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับนะ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ทันหลวงพ่อเงินล้านเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อมาองค์นี้ครับนี่จะดูนี่อันนี้เป็นหลวงพ่อไป่เนี่ยพี่ดูดิ เห็นไหมครับเนี่ยหลวงพ่อไป่เนี่ยครับดูเนื้อเดี๋ยวมีสาแดงๆเห็นไหมครับ นี่ นี่หลวงพ่อไป่นะครับอันนี้ ปีสองสี่เจ็ดแปดนะครับเป็นเหรียญหล่อเสมาหลวงพ่อไป่วัดกำแพงนะครับ สวยมากเลยครับพี่ นี่แปดร้อยบาทนะครับแปดร้อยบาทนะครับ ต่อมาเป็นพระมเหสวนนะครับ พิมพ์สองหน้านะครับหลวงพ่อโบยนะครับ นี่ครับ หลวงพ่อโบยนะครับพี่ดูครับ เดี๋ยวผมไปดูเนื้อนะ เห็นไหมเนื้อเนี่ยเป็นไงพี่ เขียวอมเหลืองเห็นไหมครับ นี่ มีสาสีน้ำตาลขึ้นเลยครับเห็นไหม นี่ครับความเก่านะครับเห็นไหมดูดิ เป็นเสี้ยนมุ้งเลยเห็นไหมครับ เป็นพิมพ์สองหน้านะครับหลวงพ่อโบยนะครับ มาเหตุสวนพ่อโบยนะครับพี่ๆนะครับ ดูง่ายเลยครับองค์นี้ครับเอา หนึ่งพัน บาทนะครับ หนึ่งพัน นะครับ ต่อมาเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อประเสริฐวัด อ่า อ่านว่ายังไงไม่แน่ใจเหมือนกันนะพี่นะเนี่ย สยบสบบยมหรืออะไรเนี่ย อ่านไม่ถูกเหมือนกันนะพี่ นี่ครับรุ่นแรกด้วยนะอยู่จังหวัดตากนะครับ ตำบลเชียงทอง กึ่งอำเภอวังเจ้าจังหวัดตากรุ่นแรกนะครับพี่นะครับเอาห้าร้อยบาทนะพี่นะ ต่อมาครับ มาดูรูปหล่อองค์นี้ครับพี่ ดูครับโอ้โหดูเนื้อครับพี่ นี่ รูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานพิมพ์นิยม นะครับเป็นพิมพ์นิยมนะครับ พี่ดูเนื้อเลยครับ โอ้โหดูครับพี่เนื้อนี่ สวยมากเลยครับพี่ดูครับนี่ หลวงพ่อเงินนะครับพิมพ์นิยมนะครับพี่ดูครับ นี่ครับมีช่อสวยๆเลยครับด้านล่างเลยครับ นี่ครับ น้องเอา หนึ่งพัน บาทครับหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมมาพี่ ต่อมาครับเป็นเหรียญครูบาศรีวิชัยนะครับ ดอยสุเทพเชียงใหม่ปีหนึ่งแปดนะครับ นี่ครับน้องเอาห้าร้อยบาทนะครับพี่ๆเหรียญนี้น้องเอาห้าร้อยบาทนะครับ ใครรับโทรเข้ามาได้เลยนะครับศูนย์ เก้า หก เก้า ศูนย์ สอง หก แปด สอง เก้านะครับ นี่ครับน้องเอาห้าร้อยบาทนะครับ ต่อมานะครับอันนี้เป็นเหรียญจอบรุ่นแรกนะครับจอบใหญ่นะครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานรุ่นหนึ่งนะครับพี่นะครับ นี่ครับ ดูดิครับ พระบ้านๆเลยครับพี่นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะ เดี๋ยวดูภาพรวมไปก่อนนะครับ อ่า เดี๋ยวจะให้ดูเนื้อแบบลึกๆอีกทีหนึ่งนะพี่นะ เห็นไหม นี่ครับ ดูครับ โอ้โห นี่ครับ นี่ครับ ดูครับ เขียวอมเหลืองเลยไหมครับ พี่ดูครับ นี่ครับ นี่ครับ เหรียญรุ่นแรกเลยนะพี่นะ รุ่นหนึ่งเลยนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวมาดูเนื้อนะครับ นี่ครับ ดูเนื้อดิพี่ โอ้โห นี่ครับ เขียวอมเหลืองเลยครับพี่ นี่ครับ บ้านๆเลยนะครับ พี่ดูครับ นี่ครับ องค์นี้เป็นจอบใหญ่นะพี่นะ นี่จอบใหญ่นะครับ องค์นี้เปิดไว้ หนึ่งพันห้าร้อยบาทนะครับ หนึ่งพันห้าร้อยบาท บ้านๆเลยนะพี่ นะครับ พระบ้านๆเลยครับ นี่ครับ เห็นไหมนี่ด้านล่างเนี่ยเห็นไหมมีรอยตะไบด้วย นี่ครับ เห็นไหมเนื้อนี่โอ้โห ดูครับ นะครับ สวยมากครับ นะครับ เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ เก้า หก เก้า ศูนย์ สอง หก แปด สอง เก้า นะครับ องค์นี้เป็นจอบหลวงพ่อเพชรนะครับพี่นะ เหรียญจอบสี่เหลี่ยม หลวงพ่อเพชรวัดท่าหลวงนะครับ เอาแปดร้อยบาทนะครับ แล้วก็มาดูองค์นี้ครับ องค์นี้เป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับ นี่ โอ้โห ดูครับ ปิดตาผงใบลานรุ่นแรกหลวงปู่โต๊ะครับพี่นะครับ พระบ้านๆเลยนะครับ พี่ๆดูครับ ปิดตารุ่นแรกเลยนะพี่ โอ้โห ดูครับ นี่ องค์เบิ่มเลยครับพี่ องค์ใหญ่นะ ดูครับนี่ ปิดตารุ่นแรกเนื้อผงใบลานหลวงปู่โต๊ะครับ องค์นี้เอา หนึ่งพันสองร้อยบาทนะครับ หนึ่งพันสองร้อยนะครับ ต่อมาครับเป็นรูปหล่อเนื้อเงินนะครับ หลวงพ่อเงินเนื้อเงินนะครับ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ทับพศสองพันสี่ร้อย เอ้ย สองพันห้าร้อย สามสิบห้า นะครับ นี่ เป็นรุ่นฉัตรมงคลนะครับ นี่รุ่นฉัตรมงคลเนื้อเงินนะครับ อันนี้ออกข่าวหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะครับ เมื่อปีประมาณ ประมาณเท่าไหร่จำไม่ได้เหมือนกันนะ ออกหนังสือไทยรัฐอะพี่นะหนังสือพิมพ์นะครับ ยิงไม่เข้านะครับพี่นะ ยิงไม่เข้าครับ รุ่นนี้เลยครับพี่นะครับ เอา หนึ่งพัน บาทครับ ต่อมาครับดวงนี้ครับ อันนี้เป็นจอบหลวงพ่อเงินนะครับ จอบหลวงพ่อเงินออกวัดวังสำโรงนะครับ หรือเขาเรียกว่าวัดวังหมาเน่านะครับ นี่นะครับ เป็นเหรียญจอบหลวงพ่อเงินออกวัดวังหมาเน่านะครับพี่นะครับ นี่ครับ หลวงพ่อเงินท่านสร้างไว้นะครับพี่นะครับ นี่ครับโอ้โหดูครับ ดูเนื้อครับพี่โอ้โหดูครับ ครับเอาหนึ่งพันบาทนะครับองค์นี้เอาหนึ่งพันบาทนะครับ ต่อมาครับมาดูองค์นี้ครับพี่นะครับ องค์นี้เป็น บางขุนพรหม ปีสองห้าสามหนึ่ง พิเศษ นะครับ ไม่แน่ใจว่าปีพศสามหนึ่งหรือเปล่านะครับน่าจะเลขสามเนาะ คือเจ้าของเขาเขียนไว้นะบางขุนพรหม ปีสามหนึ่งนะครับพี่นะครับ ด้านหน้าเป็นโรยมวลสารวัดระฆังนะครับพี่ดูครับ ปีสามหนึ่งเอาห้าร้อยบาทครับพี่เอาห้าร้อยบาทนะ ต่อมาองค์นี้ครับเป็นเหรียญ เจริญพรล่างหลวงปู่ทิมนะครับเนื้อกระไหลทองแจกกรรมการนะครับ นะครับเหรียญนี้นะครับไม่ตัดปีกนะครับสร้างแจกกรรมการนะครับดูด้านบนหูเหรียญนี่ ก็ต่อโค้ดนะครับพี่นะต่อโค้ดไว้ด้วยนะครับมีรอยจานด้วยนะครับ โค้ดเนี่ยมีสามตัวเลยครับมีตรงนี้หนึ่งตัว ที่สังคติหนึ่งตัวแล้วก็ด้านบนนี้หนึ่งตัวนะครับ โค้ดสามตัวเลยครับด้านหลังก็เป็นรอยจานนะครับ อ่านี่ครับกระไหลทองไม่ตัดปีกกรรมการนะ เอาหนึ่งพันสองร้อยบาทนะครับพี่นะครับ ก็ได้มาประมาณนี้เลยพี่นะครับถูกใจองค์ไหนโทรเข้ามาได้เลยนะครับ อ่าถูกใจองค์ไหนโทรเข้ามาได้เลยนะครับพี่ๆนะครับ นะครับเบอร์โทรนะครับ ศูนย์ เก้า หก เก้า ศูนย์ สอง หก แปด สอง เก้า นะครับ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง สี่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม นะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับส่งเป็นบริษัทไปรษณีย์ไทยนะครับปลอดภัยนะครับ พระสวยทุกองค์ครับพี่นะครับพระบ้านๆนะครับ วันนี้นะครับต้องขอตัวกราบลาพี่ๆ เอฟ ซี ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ